จับตาเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่ง วันนี้รวย จับตาเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่ง งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวเน็ตยกให้เป็นความหวังของหมู่บ้าน บรรยากาศการซื้อขายลอตเตอรี่เป็นไปด้วยความคึกคัก แม้บางพื้นที่ฝนจะตกลงมาก็ตาม แต่ไม่เป็นอุปสรรคในการซื้อขาย โดยเฉพาะเลขของแม่น้ำหนึ่ง ล่าสุดในโลกออนไลน์มีการแชร์เลขธูปแม่น้ำหนึ่ง คือ ห้าศูนย์เจ็ด และจากการตรวจสอบพบว่าทางด้านการซื้อเลข ห้าศูนย์เจ็ด นั้นเกลี้ยงแผง และถูกอั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสำหรับในงวดนี้นั้นแม่น้ำหนึ่งให้เลขอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ทั้งนี้ในไลฟ์สดที่แฟนเพจของแม่น้ำหนึ่ง แปดสิบแปด นางสาวพิรดากล่าวในไลฟ์สดว่า ตนไม่สงสัยเลยว่าตนโดนจับเพราะอะไร ที่ผ่านมาช่วยคนอื่นมาเยอะมาก ที่สำคัญคนที่บอกว่าถ้ารู้จริง ทำไมไม่บอกรางวัลที่หนึ่งไปเลย หากตนรู้ตนบอกรางวัลที่หนึ่งไปแล้วไปหาซื้อกันเอา ส่วนคนที่บอกว่าทำไมตนไม่ไปซื้อให้บ้านตัวเองก่อนนั้น ตนอยากบอกว่าบ้านตนก็มีงานทำ ไม่มานั่งพิมพ์แซะคนนั้นคนนี้ ก่อนกล่าวจบไลฟ์แม่น้ำหนึ่งได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่า ขอให้เฮงรวยใส่เสื้อสีม่วงมากรี๊ดพร้อมๆกันที่หน้าเพจ เพราะงวดนี้สีม่วงพารวย จากนั้นก็ปิดการไลฟ์สดไปค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวเด็ดๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ